แล้วหนูบอกได้เลยว่าการจับกุมครั้งนี้ไม่ชอบธรรมค่ะเพราะว่าพวกเขามาบุกจับหนูยามวิกาลการจับกุมแบบนี้จะต้องมีการแก้ไขไม่ควรที่จะต้องมีใครมาถูกกระทำแบบนี้อีกค่ะ
นี่เป็นหมายจับครั้งแรกของมายเลยรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลอะไรมากเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่กังวลค่ะเรารู้ว่านี่คือเกมของรัฐบาลที่เขาต้องการที่จะตัดทอนกำลังของเราค่ะเราจะคอยจับตาดูท่าทีของคณะรัฐบาลค่ะว่าเขาจะยัง จะพอมีการตอบโต้อะไรกับข้อเรียกร้องของเราบ้างหรือเปล่าเราจะจับตาดูอยู่เรื่อยๆค่ะถ้าภายใน3วันเขายังไม่ตอบสนองอะไรกับข้อเรียกร้องเราก็อย่างที่หนูได้บอกเมื่อวานค่ะเราได้เห็นกับราษฎรชุดใหญ่แน่นอนค่ะเพื่อนๆเราที่ถูกจำกัดเสรีภาพอยู่ตอนนี้ที่ถูกขังอยู่นะคะ หนูมีความกังวลใจเพราะหนูไม่ทราบว่าตอนนี้เพื่อนหนูมีสวัสดิภาพอย่างไรบ้างเพื่อนหนูมีชีวิตการเป็นอยู่อย่างไรบ้างเราไม่ได้เจอเพื่อนเราเลยแล้ว เพื่อนเราอะค่ะเพื่อนเราเป็นนักสู้ที่กล้าที่จะออกมาเปิดหน้าตีกับรัฐบาลตีกับรัฐบาลที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย หนูมองว่าการใช้กฎหมายกระทำกับเพื่อนเราแบบนี้หนูว่ามันไม่ชอบธรรมเลยค่ะเพื่อนเราควรจะต้องมีสิทธิ์ที่จะได้พูดมีสิทธิ์ที่จะได้ เรียกร้องในสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ควรจะต้องได้รับ พวกเขาควรจะต้องได้รับสวัสดิภาพมากกว่านี้และพวกเขาควรจะต้อง มีเสรีภาพในการพูดมากกว่านี้ค่ะพวกเขาไม่ควรที่จะต้องถูก ทำอย่างเป็นอาชญากรเพราะว่าเพื่อนเราไม่ใช่อาชญากรประชาชนที่ออกมาเห็นต่างทางการเมืองทุกคนไม่ใช่อาชญากรค่ะการใช้กฎหมายเนี่ยหนูคิดว่ามันควรจะต้องมีความเท่าเทียมกันมากกว่านี้มีความเป็นธรรมมากกว่านี้ เพื่อนเราก็ยังเป็นแค่นักศึกษาแล้วณตอนนี้เพื่อนเราก็ ใกล้ถึงช่วงสอบแล้วเหมือนกันหนูก็เป็นห่วงมากๆค่ะว่าเพื่อนเราจะ ถูกจำกัดเสรีภาพถูกกักขังโดยที่ไม่ได้อ่านหนังสือ ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองที่เป็นนักศึกษาอย่างเต็มที่ ทั้งนี้หนูคิดว่า ในเมื่อหนูได้ถูกปล่อยตัวแล้วเพื่อนหนูที่ถูกจำขังอยู่ในเรือนจำหลายๆคนพี่เราอีกหลายคนที่ถูกจำขังเพราะว่าออกมาแสดงความคิดเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยก็ควรจะต้องถูกปล่อยตัวเหมือนกันค่ะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่งมาบอกว่าจะมีการเปิดสมัยประชุมวิสามัญแล้วนะคะอันนั้นหนู คือเขาช้าไปค่ะเขาไม่ตอบรับเราตั้งแต่แรกที่เราบอกว่าให้เขาเปิดประชุมสมัยวิสามัญแต่เขาเพิ่งมาเปิดทีหลังหลังจากที่เราได้มีข้อเรียกร้องไปตั้งแต่วันที่15วันที่14 15แล้ว ทั้งนี้เนี่ย หนูมองว่ามันเป็นการที่เขาพยายามอยากจะดาวอารมณ์และดาวอุณหภูมิทางการเมืองมากกว่าแต่ว่าทั้งนี้คงไม่เป็นผลแล้วค่ะเพราะว่าเขาตอบรับประชาชนช้าไป ทั้งนี้หนูต้องการให้รัฐบาลจริงจังในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มากกว่านี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวหนูเอง ตอนนี้หนูไม่ไว้ใจรัฐบาลชุดนี้แล้วค่ะหนูต้องการให้รัฐบาลชุดนี้ลาออกแล้วก็ต้องการให้รัฐบาลใหม่ขึ้นมาผลักดันแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ